เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟาร์ม artifact ที่ได้มาฟรีๆทุกวันจากเมืองอินาซุมะทั้ง 5 เกาะล่าสุดเลยนะฮะมีไม่ต่ำกว่า 70 อันแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะดูการฟาร์ม artifact เมืองลมกับเมืองหินผมได้ทำไปแล้วนะฮะสามารถกดเข้าไปดูที่เครื่องหมายตกใจได้เลยนะครับคุณผู้ชม สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลเมนีทุกท่านด้วยนะฮะมาอยู่กับผม White Sky Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับเอาละครับสายฟาร์ม artifact ทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินเก็บ artifact ตามจุดเลยนะครับและ artifact ฟรีที่เราจะได้จะมีสีเทากับสีเขียวนะฮะโอเคเรามาดูตรงนี้กันเลยนะครับ artifact ผมมี 327 นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเก็บตั้งแต่จุดแรกเลยเกาะเราจะมีเกาะนารุคามิคันนาสุกะยาชิโอริวาตาซึมิแล้วก็เซไลนะครับผมจะพาเดินเก็บทุกเกาะเลยจุดแรกวาร์ปมาตรงโถงสีม่วงแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะครับโถแตกๆพวกนี้เราก็เข้ามาฟาร์มได้ทุกวันนะครับ โอเคแล้วก็ข้างบนนี้อีกเนาะ เยอะแยะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเดินลงมาตรงเกาะนั้นเลยก็จะได้อีกอันนึงแต่บางวันมันอาจจะได้จุดละ2นะฮะอันนี้ผมได้จุดละ1ต่อไปเราจะมาเกาะคานาสุกะกันนะครับมาตรงค่ายคุโจวาร์ปมาตรงแถวนี้เลยนะฮะแล้วก็เดินมาทางขวามือของเราจะมาเจอจุด artifact นะฮะจุดก็จะอยู่ตรงที่พักเพลิงตรงนี้เลยนะครับ นี่ โอ้อันนี้ได้2อันอันนี้ได้1อัน3อันนุ่นคุณผู้ชมแถวนี้ก็ยังมีต้นไม้ให้ฟาร์มอีกนะผมก็ชอบมาฟาร์มแถวนี้แหละครับอุดมสมบูรณ์ดีแล้วก็มาตรงหน้าค่ายคุโจนะฮะก็จะเดินลงไปก็จะเป็นพวกอาวุธมีอาวุธมาให้ด้วยเนาะแล้วก็นี่ artifact นะครับ แล้วก็มีดอกเดนโดเบรียมมาด้วยนะครับก็ไล่ฟาร์มได้เลยอันนี้เป็นอาวุธเนาะจุดต่อไปจะเป็นเกาะข้างกับค่ายของคุโจนะครับตรงนี้เลยนี่ตรงแถวนี้เนาะบอสไฟเลยบอสลูกบาศก์ไฟมาถึงจะเป็นซากปลักผักพังตรงนี้อันนี้ก็เป็น พวกธนูแล้วก็ artifact เล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ ขึ้นมาบนนี้อีกนะครับ นี่อีกอันนึง อันนี้เป็นผักผลไม้โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยตรงกล่องนี่ได้ artifact อีกแล้ว อันนี้เป็นผัก พวกนี้ก็มีผักเยอะนะครับแถวนี้ แล้วก็เดินตรงไปตรงฝั่งนี้ต่อนะครับเป็นพวก กล่อง จะมีอีกเยอะแยะเลยคุณผู้ชมดูดิเยอะ โอ้โหนี่อีก อันนี้เป็นผัก แล้วก็ข้ามแม่น้ำมาฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมมาตรงเรือแตกตรงนี้เนาะตรงเรือซากเรือตรงนี้ก็จะได้อีก1อันจุดต่อไปในเกาะคานาสุกะนะครับวาร์ปมาตรงนี้เลยทางเชื่อมระหว่างค่ายคุโจกับตรงเกาะทาทาระสุนะนะฮะวาร์ปขึ้นมาจะมีปืนใหญ่ข้างบนเรามาเก็บตรงนี้เลยครับเนี่ย ตรวจสอบได้แล้ว1อัน ได้ละ2อัน โอ้ยโอ้ยล่วง ได้ละ3อันนี่สีเขียวด้วยจุดต่างๆมันจะสุ่ม artifact มาให้เราเนาะบางจุดก็ได้2อันบ้างแต่อีกวันหนึ่งได้3อันอย่างนี้ก็มีครับบางจุดโอเคจากจุดนี้นะครับ หันไปฝั่งนี้เนาะ ลงไปข้างล่างเลย จุดตรงกล่องนี้เลยนะครับ อันนึง ไปต่อไปเราจะวาร์ปขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับแล้วก็ลงมาเก็บข้างล่างนี้ จุดนี้ก็จะมีมอนเฝ้าเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชม อันนี้ไม่มี อันนี้ฟึบนี่ได้แล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บ อันนี้ไม่มี โจรเยอะจัง โอ้รอบนี้ผมได้แค่อันเดียวอะโอเคเสร็จนี่ก็วาร์ปกลับขึ้นมานะครับวาร์ปเสร็จลงมาตรงกระท่อมตรงนี้เลยมีรวมๆกันอยู่ตรงนี้นะครับมีทั้งข้าวสาลีทั้ง artifact และก็ดาบมาตรงกล่องนี้ต่อเลยครับ นี่ต่อไปเรามาอยู่กันในแถวทาทารัสุนะกันแล้วนะฮะตรงนี้เลยเป็นอาวุธเนาะอันนี้เป็น artifact นะฮะมาแถวนี้เลยกล่อง artifact ได้ละ อาวุธผมขอข้ามไปเลยเนาะต่อไปเราเข้ามาในทาทารัสุนะเลยนะฮะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ปลดเกาะสามารถกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับขึ้นเอาไว้ให้ที่เครื่องหมายตกใจเลยเนาะวาร์ปมาตรงจุดนี้เลยครับโอเคครับลงมาข้างล่างเลย ลงมาข้างล่างแล้วก็บินมาแถวนี้ก่อนนะครับ ลงมาที่กระท่อมปลายนาตรงนี้ไม่ใช่กระท่อมนี่ว่า <laughs> เป็นพวกกล่องตรงนี้ครับโอเคได้1อัน และถ้าไม่อยากเสียเวลา วาร์ปกลับมาที่เดิมครับเราจะได้บินไปแบบสง่าผ่าเผยนะครับมัวปีนมันเสียเวลาคุณผู้ชม โอเคนี่บินไปจากตรงนี้เลยถ้าใครมีเวนติหรืออะไรสามารถบินผ่านไปได้เลย ลงมาข้างล่างนะครับคุณผู้ชมมาถึงจุดแล้วก็ ตรวจสอบแถวนี้ให้หมดเลยนะฮะ ส่วนมากข้างบนหลังคามันจะเป็นผักนะครับข้างล่างที่เป็นกล่องจะเป็น artifact แบบนี้ แล้วก็มาบ้านหลังนี้นะครับกดตรวจสอบเป็น artifact ทั้งหมด นี่ก็ artifact เก็บผีเสื้อ อันนี้เป็นข้าวเนาะ เก็บเสร็จลงมาข้างล่างนะครับ artifact อีก2อันโอ้โหยังเยอะเลยคุณผู้ชมแล้วก็ฝั่งนี้อีกเก็บไปอันนี้ไม่น่าจะใช่ artifact หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นดาบนะครับ แล้วก็ลงไป แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้เนาะ มี artifact อีกอันนึงฝั่งนี้อีกอัน ข้างในบ้านนะครับ ดูข้างในบ้านเสร็จก็ลงมาข้างล่างต่อเลยเป็นชั้นๆไปนะครับคุณผู้ชม นี่สำหรับตรงนี้ก็ไปทีละชั้นนะฮะคุณผู้ชมทีละชั้นทีละชั้นจนครบเลยนะครับเก็บให้หมดก็ได้เนาะที่ไม่ใช่ artifact ก็สามารถเก็บได้นะครับแล้วก็ต่อไปเรา warp มาตรงนี้นะฮะก็เดินลงไปข้างล่าง เราจะมาเจอกับทานุกิตัวนี้นะครับ ทานุกิพวกนี้ตาม map สามารถเก็บ artifact ได้จากพวกนี้ได้เลยเราต้องรอให้กระโดดไปเรื่อยๆก่อนนะฮะจนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายแล้วมันก็จะให้ artifact กับเรานั่นเองมันจะกลายร่างเป็นอะไรก็ตามเราต้องแก้ตามนั้นอันนี้ต้องใช้ดาบตีนะครับแล้วก็กดค้นหาได้แล้ว โอเคสำหรับเกาะคานาสุกะฝั่งนี้ก็ประมาณนี้เนาะเราจะมาตรงนาซูชิบีชต่อแล้วนะฮะโอเคเราตรงมาตรงแถวนี้เนาะประมาณนี้เลยนะครับเนาะต่อไปเราจะมาเกาะยาชิโอรินะครับจุดแรกอยู่ตรงนี้เลยนะครับมาตรงค่ายโจรค่ายนี้เลยไม่ต้องตีพวกนี้ก็ได้เนาะเราเก็บเอาอย่างเดียว ก็มีข้าวสาลีด้วย โอ้ย artifact อยู่ในโดมนะครับ จะเก็บมันก็ได้นะถ้ารำคาญเก็บทั้งหมดในค่ายโจรนี้เลยนะครับมันก็จะมีทั้งผักผลไม้อะไรด้วยแล้วก็ทั้ง artifact ด้วยเนาะต่อไปเรา warp มาตรงหมู่บ้านฮิกินะฮะ warp มาถึงเราก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับ2จุดนี้เลย ลงไปข้างล่างเลย ตรงโดมนี้อีกเช่นเคยฟึบนี่ได้อันนึง บางวันมันได้2อันนะคุณผู้ชมบางจุดนะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปฝั่งนี้ ตรงที่พวกโรนินอยู่กันนะครับจะมีตรงนี้อีกนี่ ต่อไปเรามาวาตาซึมิกันนะครับจุดแรกเลยตรงนี้เลยนะฮะไปตรงจุดกันได้เลย นี่ตรงกล่องแตกตรงนี้เลยเอ้ยไม่ใช่กล่องดิถังโอเคได้2อันต่อไปคือฝั่งนี้นะครับเราจะว่ายน้ำไปกันละกันเนาะวิธีทำให้วิ่งไวภายในแมปนะฮะมีลม2ตัวในทีมแล้วก็มีดิโอน่าเปิดเกาะ ก็จะทำให้เราวิ่งเร็วนะฮะแล้วก็ทำให้หลอดกำลังกายเนี่ยลดน้อยลงด้วย อย่างนี้เลย แล้วก็เอาคนที่แดดได้มา1คนเจอละตรงจุดนี้โอเค นี่นะครับตรงนี้เลยต่อไปเรา warp มาตรงนี้นะฮะ warp มาเสร็จหันไปเลยครับ ตรง puzzle แถวนี้เลย นะครับ ตรงนี้เลย ตรงรูปปั้นหินอะไรสักอย่างเนี่ยตรวจสอบได้1อันจุดต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับแสงวิบวับ โอเคได้ละ ต่อไปจะเป็นเกาะเซไลแล้วนะครับ จุดแรกเราว้ามาตรงศาลเจ้าแมวเลยนะฮะ โอเคมาถึงเราไปใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นนี้เลย ต้นซากุระเนี่ย มันจะมีจุดที่แมวอยู่แล้วก็มีศาลอะไรอยู่ เอ้ยไม่ใช่ศาลเป็นกล่องนะครับ เต็มเลยคุณผู้ชม มาแอบซ่อนไว้ตรงเนี้ย โอเคได้ประมาณ 3-4 อันตรงนี้ ถ้าดวงดีๆก็ได้เยอะครับ อันนี้เป็นผักผลไม้ จุดต่อไปเราว้ามาตรงกลางนี้เลยนะฮะ เราจะไปข้างหลังนี้ก่อนนะฮะ มีแสงวิบวับเต็มเลยคุณผู้ชม แถว puzzle ที่ผมทำไป ถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังไม่ได้ทำนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะ นี่ก็มาหา artifact กันเลย อยู่รอบบ้านเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหินผลไม้อะไรมากมาย ข้างล่างตรง puzzle มี artifact 1อัน artifact 2อัน โอเค ตรงจุดนี้ก็เยอะนะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไป warp มาจุดเดิมครับ ไปตรงเรือสมบัติกัน เรือสมบัติเซไลมารุ ผมจะพาเดินเก็บเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้จะเป็น puzzle เหมือนเดิมนะ ผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับ เรือสมบัติสามารถย้อนกลับไปดูได้เช่นกัน เข้าไปในเรือกันเลย มันเป็นจุดฟาร์มที่ดีมากนะครับ เข้ามาก็เจอแล้วนี่ โอ้2อันละ อันนี้เป็นผักผลไม้ ย้อนกลับไปฝั่งนี้ก่อน โอเค ดูให้หมดนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าผมก็ลืมเหมือนกันว่าตรงไหนเป็นจุด artifact นี่ไง artifact แล้วก็ไปฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในเนาะ ด้านนี้กันก่อนเลย โอ้ artifact เต็มไปหมด เต็มไปหมดกี่อันแล้วเนี่ย ผมไม่ได้นับแล้วเนี่ย โอ้ โอเค ฝั่งนี้หมดแล้ว ไปฝั่งนี้ต่อ นี่มาด้านนี้เลย มันจะมีหลายชั้นนะครับ อันนี้ไล่เก็บได้เลย โอ้ อันนี้ก็มี artifact โอเค มาชั้นล่างต่อเลย ชั้นล่างตรงนี้เนาะ มีมอนคุณผู้ชมก็ตีได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจตี <laughs> นี่ artifact 2อัน โอ้โห อย่างเยอะ เอ้ย เดี๋ยวเรายังไม่ลง ของบนนี้ยังเต็มอยู่เลย แต่อาจจะมี artifact นิดเดียวนะฮะ โอเค มีหินพวกนี้เก็บได้เหมือนกัน อาวุธแน่นอน มาอยู่ตรงโซนอาวุธแบบนี้ก็ต้องเป็นอาวุธ นี่ก็อาวุธนะครับ วนรอบห้องเลยเนาะ นี่ก็อาวุธ โอ้โห บางทีก็รำคาญเหมือนกัน มันตามตลอดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันต่อเลยนะฮะ ข้างล่างอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ย เต็มไปหมด อันนี้ผักผลไม้ ฝั่งข้างในนี้แล้วก็ข้างนอกยานเอ้ยไม่ใช่นอกเรือนอกยานอะไร มันเหมือนยานขนาดนั้นเลย นี่ก็มีโอเค มาฝั่งข้างนอกเรือก่อนนะครับ ตรงใต้บันได มันมีทุกจุดเลยคุณผู้ชมตรงนี้เป็นเรือสมบัติของจริงเลยฟาร์ม artifact ได้ทุกวัน จริงๆได้อย่างเยอะ นี่ ขึ้นมาบนบันไดก็ เจอกันอีก2อันบันไดนี้ก็ไม่ต้องปีนขึ้นมาเนาะเอ้ยข้างบนนี้ผมเกือบจะละสายตาไปแล้วมีอีก2อันคุณผู้ชมข้างบันไดเลย นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเพราะข้างบนมันหมดแล้ว ชั้นนี้หมดแล้วเราจะไปข้างล่างกันต่อ โอ้ยผมพลาดอะตรงเนี้ย นี่ artifact เต็มเลยคุณผู้ชมโอเคสำหรับเกาะเซไลก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่สามารถเก็บได้ทุกวันเนาะต่อไปเรามาเกาะนารุคามิเลยนะครับเรามาตรงลิโต warp มาได้เลย ตรงจุดนี้นะฮะผมเก็บไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายไว้เนาะโอเคสำหรับ artifact ที่ผมพาไปเก็บนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะได้ทั้งหมด71ชิ้นนะฮะจาก327เป็น396เลยนะฮะก็มีเยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถมาฟาร์มได้ทุกวันในเกาะ5เกาะล่าสุดเลยนะครับเกาะที่6ซึรุมิก็คงจะมีนะฮะแต่ผมมาทำ5เกาะนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมสำหรับนารุคามิ Island นี้ก็จะมีน้อยมากๆนะที่ผม mark เอาไว้แต่อาจจะมีบางจุดที่ผมลืมไปก็ได้นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยจุดฟาร์ม artifact ถ้ารวมๆทั้งมอนสเตดลีเย่หรืออินาซึมะรวมกันไม่ต่ำกว่า150อันแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงถูกใจคุณผู้ชมสายฟาร์มกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย